ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ยังตื่นเต้นเหมือนแบบเหมือนปีที่แล้วเลยค่ะก็ ปีนี้เวลาซ้อมน้อยด้วยแล้วก็ manage ทุกอย่างด้วยตัวเองเยอะมากปีนี้เหมือนจัดงานแบบด้วย detail ที่เราอยากได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ ใส่รายละเอียดลงไปเยอะเหมือนกันแล้วก็ โชว์ก็น่าจะเป็นที่ประทับใจของทุกๆคนเพราะว่าตอนที่จะแบบต้องคิดเพลงคิดโชว์แล้วว่าแบบจะทำอะไรดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะในแฟนมีตก็ฟินก็มาเหมือนเอาตัวเองไปเป็นคนดูก่อนว่าแบบโอเคถ้าสมมติเราอยู่ข้างล่างเราอยากดูอะไรข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากวันนี้
อืมมีอะไรพิเศษพิเศษที่แบบยังไม่แฟนๆยังไม่เคยเห็นไหมคะ
หลายอย่างมากค่ะ คือตั้งแต่โชว์แรกยันโชว์สุดท้ายเลย ก็น่าจะตื่นเต้นในทุกๆโชว์เลย เพราะว่าเซอร์ไพรส์ทุกโชว์จริงๆ
อืม
ใช่
เก้าอี้มีไว้นั่งหรือว่ามีไว้ยืน
มีไว้นั่งด้วย แล้วก็มีช่วงที่ต้องยืนด้วย <laughs> มีช่วงที่เต้น แล้วก็ไม่แน่ใจว่าข้างล่างอันเนี้ยพอที่จะปูเสื่อไหมด้วย
เอ้ยเออพูดเสือทำไมเนี่ย เออ
หลายอย่างวันนี้มีหลาย mood ค่ะ ตั้งแต่แบบ ประทับใจตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นไปด้วยกันมีหลาย mood มากใช่
มากับความที่เป็นแบบว่าวันเกิดด้วยเนาะเป็นไงบ้างความพิเศษของวันเกิดปีนี้
ค่ะ
ความพิเศษของวันเกิดปีนี้ของหนูอะ
โอ้เป็นปีที่ อบอุ่นใช้คำว่าอบอุ่นดีกว่าเพราะว่าปีนี้คือได้รับความรักจากทุกคนเหมือนเดิมแล้วก็อบอุ่นมากกว่าเดิมด้วยใช่แล้วก็เรารู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ เข้มแข็งแล้วก็ ต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่างมาเยอะมากๆก็เป็นอีกปีหนึ่งที่อยากให้แฟนๆแล้วก็ทุกๆคนมาเป็นความทรงจำอีก ครั้งหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็น สิ่งที่ทำให้ทุกคนแบบไม่อยากลืมเลยค่ะ
ค่ะจะโชว์ความที่แบบโตขึ้นจากปีที่แล้วยังไงบ้างคะ
โอ้โชว์แรกน่าจะได้เห็นเลยว่าโตขึ้นยังไงใช่เพราะว่า น่าจะเป็นอะไรที่เป็นไม่เคยทำเลยสักอย่างหนึ่งทุกๆโชว์เลยค่ะ
ขอท่า spoil ความแบบแปลกที่สุดของเราหน่อยสิมันแบบมันแปลกแค่ไหนมันไม่เคยทำแบบยังไงบ้าง
อ่ามันเป็นอย่างนี้
เออ
แล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็จะเพิ่มจากความเท่มันเป็นความเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
วันนี้มีทุกมูดเลยก็อย่างที่แฟนๆบอกว่าแบบ พี่ฟินหล่อมากพี่ฟินสวยมากหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ก็เป็นจะเป็นทุกอย่างให้ทุกคนเลยค่ะ
เออ
ใช่
อย่างที่บอกโชว์แรกคือแบบยากมากซ้อมหนักแค่
มีทุกมูด
โชว์แรก
โชว์แรกใช่ไหมคะ
ใช่ที่แบบ
โชว์แรกคือมันต้องเป๊ะแหละหมายถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มันจะมีความ casual หลายๆอย่างเกิดขึ้นในโชว์ด้วยก็เลยแบบอาจจะต้องเป๊ะกับ จริงๆจริงๆก็อยากให้ดูทุกโชว์นะเพราะว่าเราก็ตั้งใจทุกโชว์จริงๆใช่ค่ะ
react แฟนๆคือแบบอ้าปากค้างแน่นอนจากโชว์แรกเลยตั้งแต่โชว์แรกเลยอย่างงี้
อาจจะต้องกินน้ำเยอะๆเพราะว่าร้อนมาก
ว้าย
เออ so hot แน่นอน
กรี๊ดอะกรี๊ดเสร็จกรี๊ดเจ็บคอ
<laughs>
วันนี้ชวนใครมาขึ้นเวทีบ้างไหมเอ่ย
มีสิคะมี guest พิเศษใช่ก็ น่าจะเป็นที่รู้จักของทุกคนอยู่แล้วแล้วก็อยากร่วมงานด้วยกับทุกๆคนเพราะว่าเราก็ชื่นชอบในผลงานของทุกๆคนมันก็มี storyline ของมันใช่ค่ะก็ ตั้งแต่โชว์guest คนแรกยันคนสุดท้ายก็น่าจะ enjoy ไปด้วยกันวันนี้ทุกโชว์เลยค่ะ
มีใครจีบยากไหมคะมาเป็น guest ยากไหม
อ่าจริงๆจริงๆเช็ค guest ไปเยอะมากเลยใช่แล้วก็หาอันที่แบบ matching กันได้ใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าทุกคนที่เราเชิญก็คือทุกคนคิวทองหมดเลยใช่ค่ะก็พอได้ guest ที่แบบโอเค matching กันแล้วก็รู้สึกว่าลงตัวเหมือนกันสำหรับวันนี้ค่ะ
ขนาด hot guest แต่ละคน hot ขนาดนี้ต้องมีเวลาซ้อมด้วยใช่ไหม
ฮอชมากค่ะใช่บางคนก็แบบ มีบางคนเมื่อวานก็ไม่ได้มาเพราะว่าฮอชเหมือนกันคิวไม่ได้แต่เขา professional อยู่แล้วคนนี้ใช่เมื่อวานก็มาซ้อมด้วยกันค่ะ
เออ แต่วันนี้มาใช่ไหม
วันนี้ไม่แน่ใจ
เออ
อันนี้น้องฟินมาอยู่ใช่
เอ อเช็คดีๆเออหรือ
เซอร์ไพรส์
เช็คดีๆอาจจะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ก็คือเปิดห้องไปไม่เจอ
อ่
อ่าเป็นเซ
เออ
า
อร์ไพรส์ก็คือไม่มา
เออเซอร์ไพรส์
ใช่
แฟนๆเขามีไปคาดเดากันบ้างไหมว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเดาถูกกันบ้างไหม
<laughs> ก็คาดเดาก็มีถูกบ้างแล้วก็มีคนที่ทุกคนแบบอยากให้มาแต่เราก็เออเราก็เชิญแต่คิวมันแบบ มันไม่คิวทองกันจริงๆใช่แล้วก็มีคนเดาว่าหนูก็ไปคอนอื่นเหมือนกัน
เออ
แต่แบบเอ้ยอยู่คอนตัวเองก่อนใช่
อยู่นะอยู่นะอยู่นะ
เซอร์ไพรส์วันนี้เหรอ
ใช่อยู่ก่อนค่ะ
อยู่จบนะ
ใช่อยู่จบ
ใช่ไหม เออ
เซอร์ไพรส์หนักนะทีนี้
มีใครที่แบบว่าชวนแล้วแบบโอ๊ยยังไม่ได้มาครั้งนี้มาแบบโอ๊ยเสียดายอะไรเงี้ยมีไหม ยัง
ก็เยอะมีเยอะใช่แต่ว่าไม่เป็นไรเราเข้าใจมากเรื่อง match คิวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะได้ร่วมงานแน่นอนค่ะอืม
มาถามถึงของขวัญจากน้องสาว
ค่ะค่ะ
เออได้ข่าวว่าแบบมีหิ้วกีตาร์ไปให้ยังไงสิ
ใช่ก็วันนั้นเหมือนกำลังจะนอนแล้วชีก็โทรมาบอกว่าเออพี่ฟรีนกำลังเข้าไปนะค่ะนี่ก็แบบฮะ <laughs> อ๋อโอเคได้ได้ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเปิดประตูหรืออะไรไว้แล้วก็ ก็เป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้เพราะไม่เคยแบบบอกเขาเลยว่าแบบเอออยากเล่นกีตาร์หรืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ตอนแรกก็เดาไว้ว่า เอ๊ะน้องพูดอยู่ดีน้องก็พูดขึ้นมาว่าหนูรู้แล้วว่าหนูอยากซื้อของขวัญอะไรให้พี่ตอนที่นั่งกันอยู่ใต้ stage คอนเสิร์ตตอนนั้นแล้วก็เราพูดถึงขาตั้งไมค์กับไมค์ตัวเองแล้วฟินก็เลยคิดว่าหรือน้องจะซื้อไมค์ให้แบบ custom หรืออะไรอะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่าเบคถ้าจะซื้อไมค์ไม่เป็นไรนะพี่เกรงใจอะไรเงี้ยเพราะมันแพงมากแล้วก็แบบ ไม่ใช่นักร้องขนาดนั้นแล้วก็ มันก็แบบแอบเกรงใจน้องสักพักก็ไม่ได้คิดถึงว่ามันจะเป็นกีตาร์ตัวแบบที่เราแบบโห ก็โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าจะได้ทำเวลาว่างๆด้วย
เซอร์ไพรส์ใหญ่เลยนะ
ก็เซอร์ไพรส์แหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบ จะเป็นสิ่งนี้ใช่ค่ะ
จะได้เอามาขึ้นเวทีด้วยไหม
ไม่ไม่ไม่รู้ใช่
ไม่รู้
เย้
ไม่รู้
ไม่รู้
ยังไงสิ
ไม่มีใครมันจะไปซ้อมทันคุณพี่อาทิตย์เดียวเอง
ออกมาถือไว้ก็ได้แล้ว
ใช่เดี๋ยวเอาเก็บไว้ตอนแบบ
อาจจะถือขึ้นมาแซ่บๆบนเวทีเฉยๆหรือเปล่า
เละ ทำยังไง
เอาแซ่บๆไง
ถือแซบๆแบบควงกีตาร์อย่างเงี้ย
คนเรามันแซ่บเออ
อ่าโอเค
ได้ไหม
มีคนแอบถามว่าสีกีตาร์สีอะไร
มันซ้อมไม่ทัน ไม่บอกเดี๋ยวแบบเดี๋ยววันไหนเล่นแล้วเดี๋ยวก็เห็นเองแหละ
อ๋อ
ขอไปซ้อมก่อนซ้อมไม่ทันหรอก7 วันน่ะ
แต่มีโอกาสแฟนมีโอกาสลุ้นได้เห็นแน่นอนใช่ไหม
คิดว่าค่ะน่าจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะทำใช่แบบเวลาว่างๆก็อาจจะได้แบบไปเรียนกีตาร์หรืออะไร
อ่านอกจากนี้เห็นว่ามีแบบดอกไม้อะไรให้ด้วย
น่ารักมากเลยเนาะดอกไม้คือเป็นดอกไม้ที่ ฟิลรู้สึกว่ามันไม่สิ้นเปลืองแล้วก็แกะพลาสติกออกแล้วก็ใส่แจกันได้เลยก็น่ารัก น่ารักดีค่ะ
ของขวัญให้ตัวเองเหรอคะ
ยากจังปีนี้ไม่ได้ซื้อเลยค่ะอาจจะเป็นชิ้นใหญ่หน่อยจะแบบบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ดูดูไว้แต่ก็เดี๋ยวรอ ลงตัว มากกว่านี้ก่อนอาจจะ อาจจะถ้ามีแบบ เป็นจริงเป็นจังแล้วเดี๋ยวบอกแน่นอนเพราะว่าทุกคนก็เหมือนครอบครัวเหมือนกันแบบอยู่ด้วยกันในทุกการเติบโตของขวัญชิ้นใหญ่ก็น่าจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าพี่ๆ ทุกคนน่าจะแบบภูมิใจในสิ่งนี้เหมือนกับเราใช่เดี๋ยวบอกนะคะ <laughs>
รู้เป็นสิ่งที่เราตั้งใจอยากได้มานานแล้วด้วย
ใช่ใช่รู้สึกว่าพอตั้งแต่แบบ ตั้งใจว่าปีที่แล้วอยากมีหมาใช่ไหมคะปีนี้ก็มีก็เลยอยากให้แบบฟัฟฟี่ได้แบบไปวิ่งที่บ้านอะไรอย่างงี้บ้างใช่
มีหมาบ้าง
ก็ตั้งใจว่าแบบโอเคเดี๋ยวเราซื้อบ้านที่มันมีที่ให้ฟัฟฟี่วิ่งเพราะว่าชีชอบ run มาก
อืม
ชีอะไรอะเขาเป็นผู้ชายอะจะ
<laughs>
ใช่
แต่ได้อีกไม่กี่นาทีแล้วเนอะฝากดีกว่าค่ะฝากให้แฟนๆรอวันนี้เลยค่ะ
วันนี้ใช่ไหมคะก็ ฝากให้แฟนๆติดตามดีกว่าวันนี้ถ้าใครแบบไม่สะดวกมาก็เดี๋ยวรอเล่นแฮชแท็กรอเล่นอะไรกันใช่แล้วก็ enjoy ไปด้วยกันทุกโชว์เลยค่ะหวังว่าวันนี้ทุกคนจะ มีความสุขแล้วก็ happy แล้วก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ น่าจะทำให้ทุกคนยิ้มได้นะคะ เย่
อย่างอีกนิดนึงอย่างแบบหลายคนอวยพรวันเกิดเราเยอะแล้วมีแบบอวยพรวันเกิดอะไรให้ตัวเองบ้างไหมอยากให้ตัวเอง
อ่า
สุขสมหวังยังไงบ้างในปีนี้
หนูเหรอหนูก็พูดกับตัวเองทุกวันนะว่าแบบ เออขอให้แกแบบมีความสุขขอให้ ทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่อยากทำแล้วเรา happy แล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงในทุกๆวันเพราะว่าแต่ละวันมันแบบ เหมือนการออกรบใช่ <laughs> ก็เลยต้องแบบอยากให้สู้แล้วก็อดทนในทุกๆเรื่องใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่อวยพรประมาณนี้ให้แบบ ทำทุกวันนี้ให้เต็มที่แล้วก็มีความสุขก็พอแล้วแหละวันข้างหน้ามันก็จะดีเอง
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
เราจะย้อนหลัง
ขอบคุณนะคะพี่จอย
ค่ะภาพนิ่งหน่อย